เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังคงส่งกำลังนะคะออกช่วยเหลือพื้นที่ประสบอุทกภัยภายในศูนย์บริบาลช้าง Elephant Nature Park และมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมซึ่งตั้งอยู่ติดลำน้ำแม่แตงบ้านกึดช้างตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่หลังจากถูกมวลน้ำป่าที่ไหลลงมาตามลำน้ำแม่แตงนะคะทะลักเข้าท่วมปางช้างในระดับที่สูงระดับน้ำเนี่ยด้านในเนี่ยสูงประมาณ2เมตร50เซนติเมตรถนนทางเข้าสู่ศูนย์บริบาลช้างเนี่ยถูกตัดขาดทั้งสองด้านไม่สามารถที่จะเข้าได้เลยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาและก็ควานช้างเนี่ยต้องพายเรือเข้าไปช่วยต้อนช้างนะคะจากจุดที่น้ำลึกออกมาอย่างที่สูงที่ปลอดภัยตลอดเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักเพราะว่าไม่ใช่การช่วยเหลือช้างจะง่ายๆนะคะเนื่องจากขนาดตัวขนาดน้ำหนักแล้วก็ความเชื่องของช้างแน่นอนพอเข้าไปเนี่ยเขาไม่คุ้นไม่ชินค่ะไปเรียกเขายังไงเขาก็ไม่ได้จะมาตามเราง่ายๆนะคะบางสิ่งก็คือต้องเอาเรื่องของอาหารไปล่อแล้วก็ให้น้องช้างเองเขาเดินตามออกมาแล้วก็รอเรื่องของควานช้างเนี่ยมารับไปให้กับช้างที่อยู่ตามจุดต่างๆด้วยนะคะอันนี้คือเรื่องของการช่วยเหลือนำอาหารไปให้ด้วยเพราะบางช้างบางตัวเนี่ยต้องบอกว่าหิวโซแล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงอย่างมากนะคะทางด้านคุณรุจิราคิดธรรมผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์บริบาลช้างบอกว่าที่นี่มีช้างอยู่ประมาณ127 เชือกซึ่งอยู่ที่อยู่ของช้างจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งฝั่งด้านในจริงๆเป็นพื้นที่สูงนะคะน้ำท่วมไม่ถึงจึงไม่ได้รับผลกระทบจะมีช้างที่นิสัยดุร้ายอยู่7เชือกที่ไม่สามารถเข้าช่วยเหลือได้จึงปล่อยให้อยู่ตามป่าธรรมชาติไปแต่อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าจุดนี้จะสูงกว่าจุดอื่นๆดังนั้นน่าจะปลอดภัยอยู่แล้วก็มีช้างที่ป่วยอยู่ 4-5 เชือกซึ่งอยู่บนที่สูงนอกจากนั้นก็มีการช่วยเหลือแล้วก็กระจายไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วด้วยขณะนี้ระดับน้ำลดลงแล้วนะคะจึงอาจจะไม่ได้เคลื่อนย้ายช้างที่เหลือออกไปในเบื้องต้นเนี่ยคือมีการรายงานตั้งแต่เมื่อวานนะคะว่ามีการสูญหายเนี่ยไปประมาณ4ตัว แล้วก็สัตว์เลี้ยงอื่นๆเนี่ยก็อยู่ในที่ภายในแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยสัตว์เลี้ยงอื่นๆเนี่ยปลอดภัยแทบจะทั้งหมดนะคะทางด้านสัตวแพทย์พัศพงษ์เอี่ยมธรรมชาติสัตวแพทย์ประจำมูลนิธิอนุรักษ์ช้างแล้วก็สิ่งแวดล้อมบอกว่ามีสัตว์เลี้ยงในความดูแลประมาณ 5,000 ตัว นอกจากช้างแล้วยังมีสุนัขแมวกระบือหมูแพะแกะเป็ดไก่และอื่นๆด้วยเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่เร่งอพยพออกไปทั้งหมดแล้วนะคะพาไปในบริเวณใกล้กับศูนย์บริบาลช้างทั้งสวนผลไม้สวนของชาวบ้านขณะนี้สามารถช่วยเหลือสัตว์ทั้งหมดได้ประมาณ90%มีบ้างที่ถูกพัดไปกับน้ำส่วนแมวก็มีกรงอยู่ด้านบนก็มีความปลอดภัย ต่อจากนี้ก็คือต้องเร่งฟื้นฟูแต่สิ่งที่ต้องการนะคะเมื่อวานนายสัตวแพทย์บอกเลยเรื่องของผ้าขนหนูต่างๆเรื่องของอาหารต่างๆนะคะคือผ้าขนหนูต้องบอกว่าน้องเนี่ยเขาเปียกน้ำนะเขามีความหนาวนะคะเมื่อวานเนี่ยอุณหภูมิที่แม่แตงเนี่ยอยู่ประมาณ17องศาเซลเซียสค่อนข้างที่จะเย็นทีเดียวอยากได้ผ้าขนหนูมาสร้างความอบอุ่นให้กับน้องๆแล้วก็เรื่องของอาหารต่างๆนะคะอยากให้ คุณผู้ชมถ้าสนใจก็ติดต่อไปนะคะอยากจะช่วยเหลือก็สามารถติดต่อไปได้ส่วนที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านช้างทางศูนย์บริบาลช้างได้นำสุนัขบางส่วนก็ใส่กรงมาฝากไว้ที่นี่ด้วยซึ่งมีอยู่ประมาณ 30-40 ตัวโดยมีการเปิดรับบริจาคเรื่องของอาหารสุนัขกรงสุนัขก็มีผู้ใจบุญระดมนะคะสิ่งของบริจาคนำมามอบให้จำนวนต่างๆมากมายต้องบอกว่าอย่างเมื่อกี้ที่รายงานไปเรื่องของช้าง4เชือกที่หายไปแน่นอนแล้วว่าเจอแล้ว2เชือกนะคะนั่นก็คือพลอยทองอายุ 40 กว่าปีตาบอดทั้งสองข้างแล้วก็น้องฟ้าใสอายุ 16 ปีทั้งสองเชือกก็คือล้มแล้วหรือว่าตายแล้วนะคะพี่พึ่งต้องบอกว่าแสดงความเสียใจด้วยเพราะตอนแรกเนี่ยก็ยังมีความหวังว่าน้องที่หายไปเนี่ย4เชือกน่าจะยังอยู่ล่าสุดอัปเดตก็คือล้ม2เชือกอีก2เชือกเนี่ยน่าจะต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่ตรงจุดไหนแต่มีการพบจุดความร้อนอยู่บ้างนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ประสบไม่ว่าจะเป็นทั้งคนเองอยู่ในพื้นที่แล้วก็น้องๆสัตว์เลี้ยงต่างๆน้องช้างน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะ